เคยไหม ลองมาหลายตัวแล้ว ท้องก็ยังอืด ถ่ายก็ไม่ออก คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหม กินทั้งไฟเบอร์นมเปรี้ยวโยเกิร์ตแล้ว ท้องก็ยังผูก ผิวพรรณก็ไม่ดี ถ่ายก็ไม่ออก นี่แหละ ปัญหาของคนลำไส้ไม่ดีต้องเจอ เพราะอะไรนะเหรอ เพราะว่าคุณขาดตัวช่วยที่สำคัญที่เรียกว่า Synbiotic Synbiotic เท่ากับโปรไบโอติกบวกกับพรีไบโอติกสำหรับโปรไบโอติกก็คือจุลินทรีย์ชนิดดี ที่ควบคุมการทำงานของลำไส้ให้ทำงานได้อย่างปกติ ควบคุมจุลินทรีย์ชนิดไม่ดี ไม่ให้เจริญเติบโต ไม่ให้ก่อโรค เจ้าโปรไบโอติกก็เปรียบเสมือนทหารฝั่งเรานั่นเองสำหรับพรีไบโอติกก็คืออาหารของจุลินทรีย์ชนิดดี ก็เปรียบดังเสบียงอาหารของทหารฝั่งเรานั่นเอง หากว่าเรากินเฉพาะโปรไบโอติกหรือว่าพรีไบโอติกเพียงอย่างเดียวอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เรากำลังออกศึกสงครามต่อสู้ เพื่อให้ได้สุขภาพลำไส้ที่แข็งแรงกลับคืนมา ในการศึกครั้งนี้ เรากลับส่งทหารไปออกรบแต่อย่างเดียว แต่ขาดเสบียง หรือส่งแต่เสบียงออกไป แต่ไม่มีกำลังทหารฝั่งเรา เมื่อมองไปที่หน้าแนวสนามรบกลับพบแต่กำลังของข้าศึก แล้วอย่างนี้เราจะชนะศึกครั้งนี้ได้ยังไง ถ้าอยากจะชนะศึกครั้งนี้ เราก็ควรที่จะส่งไปคู่กันเลย ระหว่างทหารกับเสบียงก็เหมือนกับเรารับประทานทั้งโปรไบโอติกกับพรีไบโอติก ซึ่งเราเรียกรวมๆกันทั้งสองอย่างว่า Synbiotic นั่นเอง สำหรับข้อดีของ Synbiotic ก็คือ ขับถ่ายดี ลดการอักเสบ เสริมภูมิคุ้มกัน ผิวพรรณแข็งแรง ถึงเวลาหรือยังครับ ที่คนกินเฉพาะโปรไบโอติกหรือพรีไบโอติกอย่างใดอย่างหนึ่ง ควรที่จะ up level เข้ามาทานคู่กันที่เราเรียกรวมกันว่า Synbiotic แต่สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องลำไส้อยู่ แล้วมีความพร้อม ก็เริ่มรับประทาน Synbiotic ได้เลยครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อให้เราได้พบกันใหม่ หากมีข้อเสนอแนะคำถามคำติชม หรือว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร กดพิมพ์เข้ามาในช่องคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ หากว่ามีคนใกล้ตัวกำลังเจอปัญหาแบบเดียวกันนี้อยู่นะครับ กดแชร์คลิปนี้ให้เขาเห็นนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ